สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สัปดาห์ที่ 8 วันที่ 20 ถึง 24 ธันวาคม 2564 ชั่วโมงที่ 2 เมื่อนักเรียนเรียนชั่วโมงที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรียนทำแบบฝึกหัด วิทยาศาสตร์เล่ม 1 หน้า 72 และหน้า 78 ให้คุณครูด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วให้เรียนเตรียมหนังสือวิทยาศาสตร์เล่ม 1 และแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม 1 ทั้งสองเล่มนี้ขึ้นมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องตัวกลางของแสง ตัวชี้วัดจำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงและวัตถุทึบแสง โดยใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัตถุนั้นเป็นเกณฑ์จากหลักฐานเชิงประจักษ์ แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ทางตา เมื่อแสงเดินทางมาที่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง จะทำให้เกิดความสว่างและช่วยทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน แสงเดินทางเป็นเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสง แสงจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือสิ่งต่างๆก่อนเข้าสู่ดวงตาของเรา จึงทำให้มีผลต่อการมองเห็นสิ่งต่างๆของเรา และสิ่งที่กั้นแสงแล้วแสงสามารถผ่านได้ เราจะเรียกว่าตัวกลางของแสง ส่วนสิ่งที่แสงไม่สามารถผ่านได้ เราจะเรียกว่าวัตถุทึบแสง แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็จะมีแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นพลังงานที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ถัดมานะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นเดียวกัน นะคะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ฟ้าแลบหรือฟ้าผ่า อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถัดมานะคะก็จะเป็นหิ่งห้อย อันนี้ก็เป็นแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ บริเวณก้นของหิ่งห้อยเนี่ยจะมีแสงกระพริบนะ เราจะมองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืน ถัดมาก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นจริงๆแล้วนะคะ ในโลกนี้มีเยอะแยะมากมายเลย คุณครูเนี่ยยกตัวอย่างอยู่ 4 ชนิด เช่นนะคะ ก็จะมีหลอดไฟ กองไฟ ไฟฉาย และก็โคมไฟ อันนี้ล้วนแล้วเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ตัวกลางของแสง เราสามารถจำแนกวัตถุที่นำมากั้นแสงได้ตามลักษณะการมองเห็นแสงที่ทะลุผ่านวัตถุนั้นได้ดังนี้นะคะ 1นะคะ ตัวกลางโปร่งใส วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้ว มองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจน เราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสยกตัวอย่างเช่น กระจกใส น้ำ และอากาศ ลักษณะนะคะ แสงผ่านตัวกลางโปร่งใส เมื่อแสงออกจากแหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายนะผ่านกระจกใส แสงสามารถทะลุผ่านกระจกใสได้ทั้งหมด หรือผ่านได้ทั้งหมดเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส ถัดมานะคะก็จะเป็นวัตถุโปร่งแสงหรือตัวกลางโปร่งแสง วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจน เราเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะ เช่น ถุงพลาสติกสี หมอก กระจกฝ้า ถัดมานะคะก็จะเป็นวัตถุทึบแสง วัตถุทึบแสงคือวัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วทำให้มองไม่เห็นแสงหรือไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ เราเรียกว่าวัตถุทึบแสง เช่น สัตว์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งตัวเราก็เป็นวัตถุทึบแสง หนังสือ ผลไม้ต่างๆ อันนี้ลักษณะแสงนะคะ เมื่อออกจากแหล่งกำเนิดแสงแล้วนะคะ ผ่านตัวกลางที่เป็นตัวกลางโปร่งแสง แสงจะทะลุผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะ เมื่อแสงออกจากแหล่งกำเนิดแสงและเดินผ่านวัตถุทึบแสง แสงจะไม่สามารถทะลุผ่านวัตถุนั้นได้ เราจะเรียกว่าวัตถุทึบแสง สังเกตภาพแล้วตอบคำถาม นักเรียนลองตอบคำถามคุณครูสิคะว่า โอ่งดินในภาพนี้เป็นตัวกลางชนิดไหนคะ เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงหรือวัตถุทึบแสง คำตอบก็คือ วัตถุทึบแสงใช่ไหมคะ ถัดมาถังขยะ ถังขยะเป็นตัวกลางของแสงประเภทใดคะ ถังขยะเป็นวัตถุทึบแสงเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ ขวดพลาสติกขุ่น ขวดพลาสติกขุ่นนักเรียนคิดว่าเป็นตัวกลางของแสงประเภทใดคะ เป็นตัวกลางโปร่งแสงใช่ไหมคะ เพราะว่ามีลักษณะขุ่นแสงเนี่ยสามารถผ่านได้เพียงเล็กน้อย ถัดมานะคะ น้ำดื่ม น้ำดื่มลักษณะของน้ำดื่มใสสะอาดใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าน้ำดื่มเนี่ยเป็นตัวกลางของแสงประเภทใดคะ ตัวกลางโปร่งใส ถัดมาถุงกระดาษ ถุงกระดาษเป็นตัวกลางของแสงประเภทใดคะ ถุงกระดาษเป็นวัตถุทึบแสง เมื่อเราใส่ของเข้าไปในถุงนี้เราจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่ามีอะไรอยู่ในถุงนะคะ ถัดมาอันสุดท้ายนะคะ ขวดพลาสติกใสเป็นตัวกลางอะไรคะ ทำให้เรามองเห็นน้ำอยู่ในขวดได้ชัดเจน แสดงว่าเป็นตัวกลางโปร่งใสนั่นเอง ให้เรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 72 สำหรับแบบฝึกหัดหน้า 72 นะคะ บทที่ 2 ตัวกลางของแสง กิจกรรมนำสู่การเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถาม ภาพที่ 1 โอ่งดิน ภาพที่ 2 ถังขยะ ภาพที่ 3 ขวดพลาสติกขุ่น ภาพที่ 4 น้ำดื่ม ภาพที่ 5 ถุงกระดาษ และภาพที่ 6 ขวดพลาสติกใส ข้อ 1 วัตถุโปร่งใสได้แก่หมายเลขใดบ้าง คุณครูยกตัวอย่างหมายเลข 4 และเรียนก็ดูนะคะว่านอกจากหมายเลข 4 แล้วมีอะไรอีกที่เป็นวัตถุโปร่งใสนักเรียนก็เอาตัวเลขมาเติม สำหรับข้อ 2 และข้อที่ 3 คุณครูจะให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเอง ถัดมานะคะให้เรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 78 สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ 78 กิจกรรมฝึกทักษะ ดูภาพแล้วตอบคำถาม ภาพแรกนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพกระเบื้องมุงหลังคาใช่ไหมคะ วัตถุนี้เรียกว่ากระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องมุงหลังคาจัดเป็นวัตถุประเภทใดคะ จัดเป็นวัตถุทึบแสง ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของกระเบื้องมุงหลังคาก็คือ มุงหลังคาบ้านเพื่อป้องกันแสงและป้องกันฝน ถัดมานะคะ ข้อที่2นะคะ ภาพนี้ คือ ภาพนี้คืออะไรคะ คำนี้คืออะไรคะ ให้เวลานักเรียนคิดนิดนึง ข้อ 2 ก็คือวัตถุนี้คือกระจกใสนะคะ กระจกใสในภาพนี้นะคะ จัดเป็นตัวกลางประเภทใดนักเรียนก็เขียนเติมเอาเองนะคะ แล้วก็การใช้ประโยชน์ด้วย อันนี้คุณครูให้นักเรียนตอบด้วยตัวเอง ถัดมาภาพที่ 3 ภาพที่ 3 วัตถุนี้เรียกว่า อะไรคะ เรียกว่ากระจกฝ้านะคะ กระจกฝ้าจัดเป็นตัวกลางประเภทไหนนักเรียนก็เขียนด้วยตัวเองนะคะ และประโยชน์คืออะไรก็ให้นักเรียนตอบด้วยตัวเอง เสร็จแล้วเรามาดูด้านล่างข้อที่ 2 นะคะสำหรับข้อ 2 บอกว่านำตัวอักษรคำด้านขวามือ มาเติมหน้าข้อความให้สัมพันธ์กัน เลือกได้มากกว่า 1 ข้อ มีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะด้านขวามือก็จะเป็น ตัวอักษรกอไก่ถึงเฉาะชิง ข้อ 1 วัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนคืออะไรคะ ก็คือตัวกลางโปร่งแสงก็เอาฉอชิงมาเขียนเติม ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 และข้อ 6 คุณครูให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเอง สำหรับวันนี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ